ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชาถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา พระองค์ท่านเป็นแบบอย่างของการให้ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ดูพระองค์ท่านไว้เป็นแบบอย่าง ว่าพระองค์ท่านทรงเสียสละแล้วก็มอบสิ่งต่างๆ เสียสละทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมก็อยากให้คนไทยคิดถึงส่วนรวมครับ รักสามัคคีกันไว้ครับ
ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงนะคะ เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะคะ รวมถึงตัวฟ้าเองก็เป็นนักเรียนด้วยนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนที่ดี เป็นอนาคตของชาติที่ดี
ขอบคุณดารา